มาสิ
โอ้
อืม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 
โอ้สักแข่งน้องขาดยุบเลย
อืม
เอาไปบนดินที่
<laughs>
อ่าเอ้า ไปยัง
ย่างไปใส่ลูกจะสิย่างไปใส่
ยัง อ่ะสบายดีเนี่ย
อ่ะ
อ่ะสบายดี สบายดีงามๆเด้อลูกเด้อ
สบายดีงามๆนะลูก
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ให้ไปได้เหมือนไรเวทเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ ใส่ปันก็เริ่มสิย่างได้แล้วเนาะพี่น้องจูงแขนย่างนี่ย่างได้แล้ว
ยิ้มบ้านนะลูก
ยิ้มบ้านเนาะอ่ะยิ้มบ้านก่อน เอามาไกลๆที่ให้เห็นนะ
ยิ้มบ้านนะลูกยิ้มบ้าน
อ่ะยิ้มบ้าน ยิ้มอยู่บ่ ยิ้มบ้านดีๆดู
สายปานสายป่าน
อ่ะยิ้มบ้านดีๆ
สายป่าน ปานเอ้ย ปาน
<laughs>
เอาหัวลังๆนะลูกหัวลังๆนะ
ฮ่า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 หัวเบิ้ง
หัวลังๆนะลูก
หัวเบิ้ง หัวดังๆเบิ้ง โอ
หัว้ลังๆนะลูก
นาว่ามาเร็ว
เออ
ฮ่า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 
ใครรถเพเออ
ฮ่า ฮ่า
ใช้สะโดดคันหนึ่ง
เดี๋ยวเบามาเลย
เอามาบ่ได้คือ
เอาคือบ่บอกค่ะ
เรื่องมักดอนครับ
มึงไปกับไผ
แต่ก็บอกโดน ใช่
เดี๋ยวเลย
ใช่คลิปไปนะ
น้ำเบามากเลยเนาะพี่น้อง
น้าเบามาแล้ว
เดี๋ยวเรา ไปปิดก่อนไหม
นมสายปราณบางชุกสิมาเปิดอ่าของฝากจากเอฟ
อ้าว
ซี ฝั่งไทยเนาะจากเอื้ออยู่ฝั่งไทยพี่น้องเพิ่นฝากมาให้
อ้า
เด้บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่
ว
ไปลุกไป
นฝากของมาให้
มาลงมามามาเบิ่งมาเบิ่งของน้าเบา
ตั้งแต่เฮิงเลยเนาะตั้งแต่มื้อวันที่ สิบเก้าหรือวันที่สามสิบนี่แหละแจ้งอยู่บ่น้อยๆ
อะ
แจ้งอยู่
อ่า
ไป
อ่า
โอ
อ่า
้ คือหลายแท้พี่น้องเอ้ยของของฝากนี่
มาเบิ่งของน้าเบา
ปิดปิดแม่ปิด
จ้าจ้าจ้า จ้า
ไปพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดเนาะไล่เสือใหม่พี่น้อง ขอบคุณพี่สาวจาก พี่ทางไทยเนาะ เอฟ ซี น้องพู้นแหละพี่น้อง อ่าสายป่านย่าง
ไอ้ย่างสายปานย่าง
ย่างได้แล้วเนาะ
ย่าง
เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดมาไกลๆติแม่
ไก่มันบ่เห็นโตอีปาน
เบิ่งเป็ดว่าเดือจักโตพี่น้อง รอดจากการตายห่า
<laughs> แน่มึงเนี่ย อ่ะ
ใช้ปานย่างได้เด้อพี่น้อง ไปแม่อุ้มซะ
เออเออยิ้มบ้านๆเนี่ยเด้อ
บ๊ายบา ย อันนี้ตัดผมใหม่เนาะพี่น้อง คือบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นบ่ทันได้เนาะพี่น้อง ซาบ่ทันได้ที่จริงเพิ่นบ่ให้เก่าเลยนี่ ให้มันได้เจ็ดมื้อพู้นเนาะจังได้ซาจังได้เก่าจังได้มัดหั้นนะมันจังสิตรงอันนี้ข่อยมุนมัดเนาะก็เลยลองเก่าเบิ่ง นี่ข่อยตัดเพิ่มอีกเลยพี่น้องทางนะ งามบ่ งามบ่แม่ งามบ่ ปะ
ป่ะ
ปะ
ป่ะ
เอิ้นแม่เบิ่ง
ป่ะ
แม่
เอิ้นแม่แน่เด้อ
เอิ้นแม่
เอิ้นแม่เบิ่ง
แม่ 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 เอะ เอะ เออ อืมอันนั้นเนาะพี่น้องสวนเฮาหัน งัวเขากินเบิดเนาะ หมกถั่วเฮาก็เลยบ่ใหญ่เด้อ
นี่อาจจะมาแตง
นั่นจะหมักแตงเนาะ เก็บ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 เด็กพี่น้อง เก็บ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  เก็บเดี๋ยวแต่เป็ดไข่เนาะ
กิ๊บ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  กิ๊บกิ๊บกิ๊บจะมาบ่จากมะอะ
มันบ่เคยเอิ้นนะ
กิ๊บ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  กิ๊บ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  กิ๊บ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 บอกมันมา ฮะ อ้าว สมาดื้อเบิ่งออกนี้แม่กินดิ มันขังมันได้ โอ้ ใหญ่เด้อ <laughs> โอ้ย
เบิ่งข้อยสิอัด ไก่เฮาหั่น ไก่เฮาอ่ะมันตายเบิดเนาะพี่น้องไปซื้อมา เหลือแต่เป็ดเป็ดก็ตายเบิด จุ่มอันนั้นหั้นตาย เหลือแต่เป็ดไข่นี่ ข่อยอันน่ะ โอ้ยอย่าเฮ็ดจะตัก ข่อยเอายาให้มันกินเนาะพี่น้อง เอายาต้านเชื้อนะยา ให้มันกินคุมื้อทุกเช้าทุกแลง มันก็เลยหลอดตายถ้ามีถ้ามันเหงาแล้วพี่น้องเป็ดจุ่มนี่ แต่กับเป็ดตัวหนึ่งค่ะที่มันเดือค่ะ โอ้
อืม
มันกะอันนี้มันกะเหงาวันนี้กินยามันก็เศร้าเนาะ
เป็นเป็ดผูนะ
เป็ดผูวะค่ะ
เป็ดอืมเป็นผูซะ
เดือแต่เป็ดอันนี้ไข่เนาะพี่น้อง เดือซำนี้เฮาก็ดีใจเลยเนาะพี่น้องขอแต่เป็ดอันนี้เดือก็พอแล้วเพราะว่า เฮาเอาไว้เลี้ยงกินไข่หั้นนะ
ไข่กินหอยนะไหน่ะ
เออ กินไข่กินหอยนะให้หน้าสำบาย ไก่กะ เดือแต่ตกเก่งๆนี่แม่ตกเก่งๆเดือนี่ท้องแม่นึง
เมื่อตอนนั้นตัวเดียว
จะสิเดือหัวใจพูด แต่มันก็บิดหายเนาะแม่เนาะ
อืมบิดเด้อเด้
บิดแล้วมันบ่บ่ตายแล้วเนาะเศร้าตายแล้ว
อืม
โอ้ยคือมาค่ำแท้ ขายเลข
อืม
นี่ยัง อันนั้นเฮาสิเกลือเป็ดเนาะพี่น้อง มีหยังแหน่คะ
มีหนังขาหมูแล้วก็มาเพิ่กระปุ้นผักหอมป่น
เอาขาหมูบ่คะเอ้ยขาหมู
จักเอามาเฮ็ดอีสัง
โอ้ขาหมูดิบนี่บ่บ่อยากได้ขาหมูค่ะข้าวปุ้นก็บ่อยากได้
เอา
เด้อหนังยังไงแม่
เอาพี่น้องเด้อเฮาสิให้แม่เกลือเป็ด
ไปเบิ่งเอาหนัง
แม่เกลือแหละเนาะพี่น้อง อันนี้ค่อยตอกใส่ไม้วันเสาร์นี่ นี่ มันมาขาวร้ายเก็บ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  เก็บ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  เริ่มใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ก็ให้แต่เป็ดอันนี้ย่างเฮาก็ ดีใจแล้วเนาะพี่น้อง เฮาบ่อยากซื้อไข่หั้นนะ เคยซื้อไข่แล้วมัน มันเปลืองเลยพี่น้อง แล้วก็ห้ำเฮาก็มีอีกหลายอยู่นะ นี่เอาห้ำเกลือไก่ ผักเฮางามงามเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผักนำ ใส่ป่านไปอยู่กับน้าบ่าว น้อยๆหนึ่งช่วยเขา นี่พี่น้อง แก่เลยเนาะเก็บกินได้เป็นเท่าไรล่ะ หมากแตงเฮาก็กำลัง เป็นหมาก กำลังเจ้าหมากหมากถั่วนี้เรียบเลยเนาะ ถือว่าบ่มีโอกาสใหญ่แล้วแหละ เฮาสิทางทิ่มแล้วก็สิขุดใหม่ซะถ้ามันหนาวๆร้อนๆก่อนพี่น้อง งัวขาวมื้อนั้นเบิดซิดแค่นี้แต่มันบ่กิน หมากแตงเนาะ อืมกกนี้มันตายพี่น้อง เด้บักแตง เห็นบ่ อุ้ยท้องเหาะ แตงเป็นหมากแล้ว ครั้งแรกเลยพี่น้องที่แบบว่า ปลูกได้กินหมากแตงเนาะ อีแม่ปลูกเลย เอออีแม่เบิ่งมันหั้นนะแต่ว่าค่อยปลูกเนาะ ว้ายไม่น่าเชื่อว่าจะได้กินแตงนะเนี่ยเด เป็นได้หมากอยู่ได้พี่น้องมันกำลังอ๋อหมากนี่ใหญ่แล้ว ก็เห็นได้นี่พี่น้อง อุภาเข้าเก็บกินหมากลายแต่เนาะ แล้วก็ไผมาเอาก็ให้ว้ายพี่น้อง ใหญ่แล้ว แตงเขา นี่ ว้าย ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยหากะเฮ็ดได้นี่ข่อยบ่ได้ยืนย่างเบิ่งจักเทื่อ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหมาก หลายหั้นนะ บ่มีแต่ฮู้ว่ามันจ่อหมาก แต่บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้เนาะ โอ้ยดีใจพี่น้องแตง เตียงเป็นแต่ว่าบักถั่วบ่เป็นเนาะ อย่างหัวมันบักถั่วนะ ไปปลูกใหม่ปลูกมันเป็นไรก็บ่ค่อยได้กินดอกบักถั่วก็ได้ บ่ค่อยเห็นว่าสิมันเป็นก็เป็นหลายแต่เราก็บ่ค่อยได้กิน นี่ผักกาดเก็บกินบ่ได้เด้พี่น้อง งัวเขามามื้อนั้นบ่เซ็ตตัวนั้นงามงามเลย แต่งัวกิน
แดงนี่กูย่านเป็นน้ำกูเอาเหี่ยวโหดสองเถื่อสุด
ตายแฮะบ่
อืม
มันเข้มโพดเลย
โหดถือเหนียว ตายเด้อ เด้หมากใหญ่เด้อเด้
บ่ดับ ใหญ่เด้เด้เขามาเห็นมึงอย่านี่ ใช่ปาน ยิ้มหวานเหรอ
ยิ้มบ้านให้ดูเออ อ่ะเอาเห็ดน้ำมิ้นแน่
เฮ็ดนามิน
เออ
โอ้ เฮ็ด
เอาหัวดังๆลูก
หัวดังๆหัวดังๆเบ้อ
หัวดังๆหัวดังๆแม่บ่ให้กินเด้อหัวดังๆลูก
หัวดังๆก่อนดุ แม่บ่ให้กินนะ อ่ะ
<laughs> เอาเห็ดหัวดังๆนะ
ไว้แค่
เออ <laughs> บาทเดียว
ไหนแต่ให้ ไม่เดียวผักสีเฮาเริ่มไง เฮาก็เก็บกินซุมื้อเนาะพี่น้อง ผักก็เริ่มงาม เริ่มงามนะ อันนั้นมักนะเฮาก็
พวกลิ้นมะ
บ่ติดเนาะพี่น้องติดอยู่แต่มันก็บ่ทันงาม มันเกิดสาเนาะแม่เนาะโกกอันนี้เนาะ มันเป็นโกกผู้สามปีผู้จังอันนี้ได้กินหมาเคยเนาะ มันก็เกิดซ่า
โพดอยู่วะ อันนี้
อืมบ่ได้โหด
ก็ไผ่
กอไผ่เฮา มันอันนี้แหละเนาะ
ดีเขียวขึ้นมาดิ
มันเป็น
ติด
นั่นดิ คอนเฮ็ดก็บ่ออกสำเนาะพี่น้อง บ่ได้ปกมัน
บ่ได้โอ้
บ่ได้อบเลยอันนี้มัน มันก็ปั๊มมันออกตามธรรมชาติมันซะ
เป็นได้อยู่ดอกแกง
แปลงเป็นหลายๆ
ก็อย่ามันมันเท้าไปน้ำขี้ดินก็อย่าเอามันขึ้น
บ่
อืม ย้ายมันเท้าไปเถอะ มันก็อันนั้นดอก หัดเน่าหันได้คันอยู่น้ำขี้ดินอยากเน่าไว้ ตัวใดมันขึ้นก็ไปมันขึ้น
เน่าต่อ
อืม
ปะ
ปะ
เมื่อ
เรื่องแม่บ้าวด่างถวยบ่
เราล้างถ้วยหนึ่งเขาต้องเทียนยังกินมันนี่ไหม
ไม่กินไม่เหรอ
บ๊ายบายนะลูก อัปเดตเป็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งสายป่านเด
ขอบ้ใจเนี่ยลูกขอบคุณนะ
อ
ขอบใจขอบคุณค่ะพ่อแม่พี่น้องขอขอบใจด้านได้เด้อ
ฝากบ่กดข้ามโฆษณาให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้โฆษณาสิบ่เข้าเนาะพี่น้องช่วงหลังปีใหม่ปุ๊บนี่ คือโฆษณาสิบ่ค่อยเข้าคลิป แล้วก็ถ้ามีโฆษณาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องบ่กดข้ามให้แน่เด้อ แล้วก็โฆษณาบ่ค่อยเข้าเงินก็สิบ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยมีเงิน
อืม
ก็
อืม
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ
เอาบ๊ายบายนะ บอกขอบใจ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาวอาเบิดสุขุสุคนที่เขามาติดตาม สายป่าน ขอให้โชคดีปีใหม่เด้อ ปีใหม่ปีนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเบิดสุคนแบบที่ลูก
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย เออ